คนวันสุกมาเลยเนาะพิมพ์คนผู้ได้เกิดวันสุกพิมพ์คําว่าวันสุกเข้ามาหาฟังการพาดวงของคนวันสุกจะเป็นไดๆเนาะการพาดวงของคนวันสุกจะเป็นใดๆใ,ใ,ในส่วนเวลาวันที่สองหาวันที่เจ็ดเดือนที่หนึ่งปีสองพันสสี่เด้อสบายดีคนวันสุกอีกเทื่อนึงเด้อพิมพ์คําว่าวันสุกเข้ามาหาฟังเนาะเผื่อเป็นไกด์ไลน์เผื่อเป็นแนวทางอยู่กับมมขวัญเนาะเปิดไพ่ยิบีพาดวงให้กับทุกคนในมือนีเนาะคนวันสุกเนาะ มีผลทำนานายทายถักเลื่มแต่วันที่สองหาวันที่เจ็ดเด้อหาวันที่เจ็ดเดือนหนึ่งปีสองพันส้สีมิแต่จะอกอกแต่สองสามเลยเลยเนาะปีสองพันส้สีเนะ 2, 000, า 4, เนะจะเป็นแนวดเขามาหับส้มหับฟางจากเมควัญเลยเนะาะไพย 24, ยิบซีเป็นผู้ทำานายทายถักเมเป็นผั้อ่านเด้อคนมันซุกเนาะิ่นบอกว่าสิ่งที่เฝ้าสิ่งทีโลจะเกิดมาเกิดผล แต่ให้เลือกเห็ดในสิ่งที่ตัวเองเห็ดได้ให้เลือกข้ามสิ่งที่ตัวเองเห็ดได้เด้อผมบอกว่าย่าเห็ดนักจนเกินไปยาโลอยาเอาลายเนาะผมว่าให้คอยเป็นคอยไปให้เอาเทืาา่อละยางเนาะบ่ให้คิดร้า,ายบ่ให้เลือกร้ายให้เฮ็ดเท่าท,ที่เฮาเห็ดได้เนาะการเงินการงานเขามาหลายสองทางแต่ภัยอยากบอกว่าคนมันสุต้องเลือกสิ่งทีเจ้าหมะสมและเลือกโตสินขาทีถ้ำเงินให้เจา้า เนะาะไผ่บเว็บนี้เนาะส่วนคนโสดเนาะพนบอาว่าคนโสดนี่เลือกหลายเลือกหลายขนาดคนโสดเนาะอันไหนกันย่งโบอ่าย่งโบใดดังใจยังบกสมใจเพลินเนาะส่วนคนโสดเน,ะนาะมาคนที่มีคูเนาะคนอ่อคนที่มีคูเนาะพูดมาในส่วนเวลานี่เนาะอยากโควหูเน,ะนาะพูดมาเรื่องสุขภาพการเงินการงานนี่โบสนะพัดเนาะอยากมีความตึงเครียดเนานะ คนเกิดวันสุกหนีโบสบายเดิมผลมาว่ามีความโบสบายเดอไหายละมันระว่างสุขภาพตัวเองห,เอาห,หายนักๆเนาะผลมาหายไปหาแผนหาหมอเป็นยังทํายังกหะหายฝ่าวไปพแพทยพหมอเอ้อคนที่มีครูแล้วนี่อยากมีป่ามีเสียงหุนแห้งได้ผลมาเอ่อบ้างเถื่อพิษใจแห้งไรคนวันสุกจนบก่าวเบาอย่างออกมาหยาดมันระเบิดใจกันโผล่เนาะหายหายผู้หนึ่งหอนผู้หนึ่งเป็นเย็นๆซะถามว่าคนวันสุกมีอารมณ์โกรธเครื่องหายเหนะ หายยางนี้เนาะแล้วจังมาล้มมาปากใหม่เด้อเพิ่นบอกว่าการเงินในส่วงเวลานี่ยากฝืดเครื่องเด้อเพิ่นว่าบ่บ่อยากดีเนาะเพิ่นว่าแต่ในบางครั้งเนาะสิ่งทีม่มันบ่ดีแต่ว่ามันก็มาแอบแฝงด้วยความดีก็มีเนาะเพิ่นว่าทุกขลาบก่อนเนาะเพิ่นว่า justic เนาะ justic เพิ่นบอกว่าเจ้ตเจตาจต้องคิดให้ละเอียดในการลงทุนต้องวางแผนให้ดี ในคําปากคําเว่าในการไปการมาการเจรจาการลงทุนอันใดหนึ่งเนาะเห็นไหเจ้ายฝาฝ่าวตัดสินใจจนเกินไปเนาะแล้วคนมันสูงหายระวังอีกอย่างหนึ่งเนาะย,ยานมีปากมีเสียงขืนกวนมาสารเน้อเออยานมีปากมีเสียงขืนกวนวาสารขืนสํานักบานยานเสียไม้หย,ย่อนปากเนาะและ้วหายระวังอุบัติเหตุเกิดข้นเน้อหายระวังดีๆเนาะผ่จัสติกมาบอกว่าเจ้าตองระวังดีๆในขอนี้ถ้าเจ้าบบร,ระวังเนาะ เจ้าจะมีไพ่เกิดขึ้นเะโาะโตคนบรรสุกเดินในสวงเวลานี่หายไปหาแผนหาหมอเนาะสิงที่เสริมดวงแก้ไขได้คือไปไต่ตะเกียงหรือไต่เทียนบูซาหรือบอดังนันเนาะหายไปเติมน้ำมันตะเกียงเด้อย,ยูซบเซ่ก็ได้ยูวัดลองเวินก็ได้ยูวัดกินเซนก็ได้เนาะแล้วแต่เด้อผู้ใดธนัดไปทางไหนะไหายไปเฮ็ดเนาะเพรมมาะว่าหายไปไตอ่าไปเติมน้ำมันตะเกียง ไปเติมน้ำมันตะเกียงหรือว่าไปบูซาไตาเทียนอยู่ในสถานทีศักซิทไหวพระสูตรมนุษย์อุทิศบุญกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวทเนานะคุณบอกว่าในส่วนเวลานี่คนวัตสูขหละมันระว่างคําป่าคําเบาเนาะห้เบึงการตโตเคียเสียหายวัตถุสิ่งของนี่ให้ดีที่สุดเด้อยวคุบอกว่าห้ให้มี ควมสงบเนาะห้มีสมาธิส,งสูงๆในสวงเวลานี่ยเนาะหายระวางฟื้นไฟในเหือดในเดอ้อ่นบอกเนาะไผ่บอกว่าจัสติกนี่หายระวางฟื้นไฟในเหือดยาอารมณ์ฮอนเดดขาดเดอ้อ่นมาแล้วการเงินการงานในสวงเวลานี่อยา่าฝืดเดอ้อคนมันซุกเดอ้อคอยเป็นคอยไปเนาะไผ่สรุปทาโล่มาบอกว่าลาชิน่ดาบเนาะ่นมาใส่เนวคิดคิดร้ายอันร้ายยางร้าย่น,ายยาายนมาแตว่า จะบม,มีผลหายร้ายจนเกินไปนพ้พว่าวพ้นดีก็มีตอบแทนเช่นเดียวกันนพ้พว่าวสิ่งที่เจา้าเขาสิ่งที่ว่าเป็นมดรสุมเขามาหาคนวันศุกร์ในส่วงเวลาวันที่สองหาวันที่เจ็ดหนีน้องับอกว่าให้จะมั่นไหวผ่าสูตรมอดเนิไปถาวายบุญไปสางท่านปารมีอย่าลืมเนิอไปตื่มน้ำมันตะเกียงเน้ออย่าสิว่าบบอกได้ เออไปเติมน้ำมันตะเกียงแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นการเงิน,กา,งนการงานก็จะคอยดีขึ้นแต่ในส่วนเวลาอาทิตย์นี้เนาะหายระวังสุขภาพระวังการเงินการโตเคียเสียหายเนาะระวังปากระวังค่วมเดิมพันบอกว่าระวังอุบัติเหตุเกิดขึ้นนอกาะในส่วนเวลานี้ก็เมก็ฝากไปเนาะอันนี้คือไผ่ขนวันซุกเดอ้อ